ช่วยเต็ม
ครับก็มาถึงคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ไม่เอา
รุ่น สิบห้า ปีฟุตซอลรางหมูครับ ครั้ง ที่สองนะครับ
ก็ต้องช่วย
การพบกันระหว่างทีมนายกอานนท์อยู่ในชุดเสื้อสีดำ กับทีมธนายุทธอยู่ในชุดเสื้อสีขาวครับ ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับป๊อกคาแคร์ เฮดทูเฮดร้านทั่วไทยสปอร์ตอนันต์หินอ่อนโชคชัยเฟอร์นิเจอร์ทีมงาน บุผาชน นายกอานนท์อภิชาติตรากูลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพรางกระต่ายวันนี้ก็มานั่งให้กำลังใจนักกีฬาด้วยครับ เมธาพันธ์ปิโตรเลียมรองมาจีบางพานรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพรางกระต่ายธิติพรวัสดุก่อสร้าง ผู้ตัดสินฝั่งนี้ เลียวชื่อจริงชื่ออะไรเตี้ยเตี้ยเลียวชื่อเลียวชื่อจริงชื่ออะไร เลียวชื่อจริงชื่ออะไรเลียว ผู้ตัดสินฝั่งโน้นดนัยเลี้ยวไม้ เป่านกหวีดคิกออฟเริ่มคู่ชิงชนะเลิศนะครับ พาธิธาพานสิงห์อ้าว โดนกดดัน อ้าว ณรงค์ศักดิ์บดีรัตน์ ของทีมนายกอานนท์ เปิดมาลูกนี้
เอาชิงเลยเนาะ
ยิงแม่ลูกนี้ไม่ได้ครับ ปราบทีมแข็งๆกันมาหลายทีมนะครับทั้งสองทีมนี้ มาถึงคู่ชิงชนะเลิศ โอ้โหซัดเต็มข้อนะครับตรงนี้ ตามตะวันฉายาเสือยิ้มยาก โอ้โหตรงนี้ มาอีก ไม่ได้ครับ นวินหอมเรือนนะครับ ได้ เล่นขึ้นมาครับทางฝั่งทีม ชนายุทธ ผู้รักษาประตู กิตติเชษฐ์โอ้ลูกนี้ หายถึงก่อนครับเอกลักษณ์ ได้ไหมสิริเวชยิงไกลโอ้โหลูกนี้ทักทายไปก่อนนะครับ ไม่ได้ตัวน้อยเล็กดีรถโตนะครับ
ซ้อมกันริมปิง
หมายเลขแปด
ปิงอ่ะ
ของชนายุทธ
เราไม่มีที่ซ้อม
เอกราชสิริเวช
ไม่เล่นปูนแล้วตรง
โอ้โหข้ามคานนะลูกนี้ มีโอกาสทักทายครับ
อนุบาลก็ทำนะ
ทีนี้วัทยาก็จะเล่นจะทำได้ ซอก็จะไปทำดิ
พานุพัฒน์วัชระพัฒนกุลขว้างเปิดมา
มันเป็นที่ธรณีสงฆ์อะ
พัสุธาเอาบอลลงได้ครับ
เวลาจะทำอะไร
พัสุธาเปิดด้านข้างมาทันไหมตามตะวันบัวบานไม่ทันครับตรงนี้ได้กิน
วันนั้นไปเจอ มีกีฬา
ที่เข้าไปครับเอกราชศิริเวชไปให้กับ
เกต
ณัฐวัฒน์เกตเปรมออกซ้ายไปให้กับปานเทพศิริโชติ
เกตแล้วสนามบาสสองสนาม
ปานเทพคืนมาให้กับณัฐวัฒน์เกตเปรม ณัฐวัฒน์มาให้กับเอกราชศิริเวชเอกราชพลิกได้ไหมไม่ได้จิ้มคืนหลังโดน พัสุธาพานสิงห์จิ้มออกไปครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับคู่ชิงชนะเลิศสิบห้าปีฟุตซอลรางหมูครับครั้งที่สองครับ
เร็วตังต้นนะ
ตรงนี้ ทักทายก่อนนะครับแม่
ตัง
สามอีกทีไม่ได้ครับณรงค์ศักดิ์บดีรัตน์
ไม่ได้
จังหวะแรกจากตามตะวันบัวบานครับจังหวะที่สองณรงค์ศักดิ์บดีรัตน์ซัดข้ามคานครับ
เออนันยางนักเรียนนั่นแหละโอ้ย
ตังดูเบอร์แปดด้วยตัง
มันวิ่งอย่างเงี้ยขาดเร็ว แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
อืม
ชนายุทธโค้ชที่พนิษฐ์บรรณสารครับ
รองเท้านักเรียนงี้เนี่ย
เรียนจบโค้ชจาก
สามร้อยกว่าบาท
สมาคมฟุตบอล
เปลี่ยนซื้อให้ใหม่ก็ได้
ฟุตซอลของประเทศไทยนะครับ เลเวล
แต่รองเท้านันยางอะดี
รุ่นสามครับ
เออกันแล้วกันเนี่ยฟุตซอลเนี่ยเขามีของมันฟุตซอล
ของปี ที่แล้วครับ ไปได้ไหมลูกนี้ ได้คิกอินเข้าไปครับทางฝั่งทีม ชนายุทธ
จงไปไหน
ณัฐวัฒน์เกตเปรม ณัฐวัฒน์ แถวสองมาปานเทพ สิริโชติซัดไปโดน ได้คิกอินเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง คุณอานนท์ชนะพิษขึ้นหลังมาให้ปานเทพณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์ออกล็อกซ้ายไป ออกข้างไว้ทีให้ปานเทพออกคืนมาเร็ว ติด
ไปต้นไป
นวินหอมเลื่อนแม่ซัดข้ามคานครับไม่ได้ครับลูกนี้ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ผู้ชิงชนะเลิศ สิบห้าปีณรงค์ศักดิ์ซัดออกข้างไปครับ ณรงค์ศักดิ์บดีรัตน์ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ให้เขายกไปแล้วเด็กกีฬา
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นคู่ชิงสิบสามปีนะครับ บางลาดพบกับ ทนายสุเทพ เอ๊ะถ้ามีการทำผิดกฎหมายในสนามทนายว่าความให้ฟรีนะครับเนี่ย
เร็วเร็วเร็วต้นยิงยิง
ไปแล้วครับนี่ พัสุธา โอ้ พัสุธาพานสิงห์ครับฉายาเพชรฆาตหน้าขรึมครับ หนึ่งศูนย์นะครับขึ้นนำไปเลยครับนายกอานนท์
นาว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าด้วย ใหญ่กว่าแล้วยิงดีด้วย นี่มันเซตบอลดีเฉยตัวเล็กอะ
ออกขวามาเอกราชศิริเวช แม่ ออก คุณอานนท์ชนะพิษไปให้กับณัฐวัฒน์เกตเปรม ปานเทพปานเทพโยกหนีออกมา จ่ายทะลุช่องมาให้คุณอานนท์ชนะพิษยิงไกล โอ้โหพานุพัฒน์วัชระพัฒนาคุณ ปัดออกไปได้ครับออกเส้นหลังเป็นลูกเตะมุมของทั้งฝั่งทีม ชนายุทธครับ ปานเทพซัดไกลณัฐวัฒน์เกตเปรมครับ พานุวัฒน์เปิดมามงสะบัดไม่ข้ามครับ ครึ่งเวลาแรกครับคู่ชิงชนะเลิศ ออกขวามาณัฐวัฒน์ล็อกหลบเร็ว
อุ้ยอุ้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแม่ประตูล็อกไปได้ครับตรงนี้ กิติเทศ กิติเชษฐ์บำรุงรักครับ
บอลนะเฮ้ยบอล
หนึ่งศูนย์ครับสีดำนายกอานนท์นำอยู่ เฉียบขาดทั้งคู่นะครับคู่นี้ บอลลูกนี้
การเวลาด้วยนะครับ บอลมีลูกเดียวนะ
ลูกออกแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับ กรรมการหยุดเวลาให้
ถึงเลย
เดี๋ยวลงศักดิ์
ข้ามเด้ง กล้าฝากไปรับมันด้วยดิ
มาลูกนี้ตามตะวันบัวบานออกขวาไปนวินหอมลื่นคือมาที่ณรงค์ศักดิ์บริรัตน์ ณรงค์ศักดิ์เปลี่ยนออกขวาไปทีนึง เข้ากลางเร็วมาให้ตามตะวันบัวบานตามตะวันจิ้มไปทะลุไปโอ้โหน้ำหนักทิศทางพอดียิงแม่ไม่ได้ครับลูกนี้ เกียรติเสาสองใบ มีโอกาสทะลุทะลวงพอกันแล้วครับ อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมัน
แดงไวๆหน่อย
เริ่มเกมใหม่ครับผู้รักษาประตูกิติเชษฐ์บำรุงรัก
เร็วเป็ด
ลูกนี้
เข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง
บล็อกไว้ได้ครับลูกนี้ ตามตะวันบัวบานออกขวาไป ให้กับนวินหอมลื่นเคาะคืนมาให้กับณรงค์ศักดิ์บดีรัตน์ณรงค์ศักดิ์ออกซ้ายมาให้
ให้เร็วให้เร็ว
พัฒธา
ให้เร็วให้เร็ว
ไปได้ไหมลูกนี้ นวินเปิดมาติด เอกราชศิริเวชจับไม่อยู่ครับลูกนี้
ไปต้นขึ้นนี่
แม่บางดีครับเอกราชศิริเวช เบสิกสูงครับ ตัวเล็ก ทักษะสูงมาก บอล มาถึง เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม นายกอานนท์ นายกอานนท์เปิดนวินหอมลื่นลูกมาถึงณัฐวัฒน์เกตเปรม บังแม่ เปิดไฟลูกนี้ ณรงค์ศักดิ์บริรัตน์เอาบอลลงได้ครับ จิ้มทะลุมาไม่ผ่านณัฐวัฒน์เกตเปรมสกัดออกด้านข้างไป ได้คิกอินเข้ามาครับทางฝั่งทีม นายกอานนท์ ณรงค์ศักดิ์บริรัตน์เล่นสั้นเร็วมา นวินหอมลื่นซัดไกลข้ามคาเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับสีดำนายกอานนท์นำอยู่คู่ชิงชนะเลิศฟุตซอลรางหมูครับครั้งที่สอง คู่ชิง ชนะเลิศอีกรุ่นหนึ่งครับสิบสามปีธนาสุเทพ เอ พบบางลาด มาตรงนี้ ณัฐวัฒน์เกตเปรม
เดี๋ยว
ถึงบอลก่อนไหมตรงนี้ล็อกไหลต่อมาให้เอกราชศิริเวชโอ้จับไม่อยู่ครับ
เดียวคนเดียว
คุณอานนท์ชนะพิษ
จะปาดมึงอ่านเรียบดิ เพื่อนเล่นยากอ่ะ
ได้คิกอินเข้ามาครับทางฝั่งทีมนายกอานนท์ เปิดข้ามฟากมาให้นวินหอมลื่นเติมมาลึกเลยครับตรงนี้ พัตุธาพาสิงห์ดึงหนีไหม
เฮ้ยเพื่อนดิเพื่อนดิเพื่อน
ปานเทพถึงบอลก่อนไหม แต่ฟาวครับทางฝั่งทีม ชนายุทธ ณัฐวัฒน์เกตเปรม เปิดมาให้กับเอกราชศิริเวช คืนหลังมาให้ณัฐวัฒน์เกตเปรม ณัฐวัฒน์เปิดมาให้แม่เอกราชจับไม่อยู่ครับ
มันขึ้นกลางมึงสอดข้างมันช่วยมันเล่นดิมึงจะยืนลุ้นทำไมอ่ะ ดีอย่าทิ้งมึงท้าย
เปิดมาตรงนี้ ปานเทพสิริโชติ ทำบอลออกไปครับ พัสุธาปานเทพขึ้นหลังมาตั้งต้นใหม่ณัฐวัฒน์เคาะขวามา ปานเทพไหลคืนไป
เออได้แล้ว
อ้าวจ่ายเข้าทาง
ให้ขึ้นไปให้แม็กเล่น
พัสุธา พัสุธายังได้บอลอยู่ครับไหลขึ้นหลังมา ให้กับนวินหอมลื่น นวินตั้งต้นอีกพานุวัฒน์ พานุพัฒน์มา ปานเทพเข้ากลางมาให้เอกราชอ้าว คุณอานนท์ชนะพิษ
เข้าคนหนึ่งเข้าดิ
ปานเทพออกขวาเข้ากลางมา
เข้าคนหนึ่ง
ให้ณัฐวัฒน์เกตเปรมเปิดไม่ผ่านณรงค์ศักดิ์บริรัตน์พัสุธาบอลลงกระชากไปเร็วครับพัสุธาจ่ายทั้งท้องครับตรงนี้แหมไม่ได้ครับสามดาบสองโอ้ผลท้ายครับโอ้ลูกนี้ไม่ได้ครับ โดนเคลียร์ทิ้งออกไปคุณอานนท์ชนะพิษ บุกหนักนะครับลูกนี้ทั้งฝั่งทีมนายกอานนท์ มันแล้วครับคู่นี้ คู่ชิงชนะเลิศ โอ้โหลูกนี้เฉียดเสาสองไหมครับลูกนี้
เสาสองเลยอย่างอย่างไหม
พัสุธา เริ่มเกมใหม่ครับ
ต้องเสาสอง
เกียรติเชษฐ์บำรุงรักผู้สามตูขว้างเปิดแรงไหมครับ เริ่มเกมใหม่ครับตามตะวันบัวบานให้พัฒธาเข้ากลางไปโอ้โหตรงนี้เอกราชสิริเวชดักไว้ได้ครับเอกราช ปั๊มไว้อยู่ไหมเอกราชยังได้บอลอยู่ครับ ของบอลเหนียวแน่นครับจ่ายออกข้างไปให้กับปานเทพทะลุออกขวามาให้คุณอานนท์ชนะพิษ คุณอานนท์ล็อกหลบตามตะวันยิงติดผู้สาประตูพานุพัฒน์ ตรงนี้ไม่ได้ครับตรงนี้ ยังได้บอลอยู่ครับตรงนี้ขึงต่อเนื่องครับจังหวะนี้จับไม่อยู่ครับเอกราช
พร้อมเดินหน้าพร้อมเดินหน้าอย่าทิ้งตัว
โอ้ ถึงลูกถึงบอลกันทั้งคู่เลยครับ
มาดิขอเวลาหน้าว่า
เริ่ม ทางฝั่งทีมชนายุทธขอเวลานอกนะครับ โอ้ลุ้นกันระทึกเลยครับ หนึ่งครึ่งขอได้หนึ่งครั้งครับ ครั้งละประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีครับ โอ้สู้กันสนุกคลาสสิก เกม ปูดปาดปาดเดียวพอกันเลยครับ โดยสกอร์นายกอานนท์นำอยู่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งเวลาแรก ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับป๊อกคาแคร์ เอช ทู เอช ทั่วไทยสปอร์ตอนันต์หินอ่อนโชคชัยเฟอร์นิเจอร์ทีมงานบุผาชน นายกอานนท์อภิชาติตรากูลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพังกระต่ายเมนาเมธาพันธ์ปิโตรเลียม รอง ไมตรีบางพานนะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพนังกระต่ายสิทธิพรวัสดุก่อสร้างของคุณเต้อภิรัตน์นทีประสิทธิพร ขอบคุณผู้จัดการทีมทุกทีมที่ส่งทีมของท่านเข้ามาร่วมทำการแข่งขันฟุตซอลรางหมูครับครั้งที่สองฮะ วันนี้เริ่มปีนี้เริ่มเร็วแล้วครับ ปีที่แล้วเดือนเมษาครับ เดือนเมษานี่มีหลายรายการนะครับ เดือนหน้านี้วันที่ห้ามีนาครับไทยมินิสเตอร์ครับของจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเกมใหม่ครับ เอกราชออกซ้ายไปให้ปานเทพยิงไกลแม่ พานุพัฒน์วัชระพัฒนกุล รับไว้ได้ครับ ออกบอลมาให้กับพัสุธาไปทางแคบได้ไหมพัสุธา พัสุธาปาสิงโอ้โหยิงไม่ได้ครับลูกนี้ ลูกนี้อยู่ประสบการณ์ล้วนๆเลยครับ เส้นสั้นเร็วมานรงศักดิ์พาบอลหนีไปได้ไหม ยังได้ไหมณัฐวัฒน์เกตเต็มมาให้กับ คุณอานนท์ชนะพิษคุณอานนท์ทำไง ออกซ้ายไปปานเทพแม่ จับไม่อยู่ฮะผู้ตัดสินฝั่งนี้ ฝ่ายลูกหวีดหยุดเกมมีผู้เล่นของทางฝั่งทีมชนายุทธลงไปนอนเจ็บอยู่น่าจะเป็นเอกราชสิริเวชนะครับ น่าจะเป็นเบอร์แปดหรือเปล่า ลูกเข้าปั๊มกันเมื่อสักครู่ วันนี้ก็ได้รับการส่งเสริมจากผู้จัดการทีมทุกท่านอย่างดีเยี่ยมนะครับ มาดูช่วงที่ต่อเวลากันต่อครับ คืนให้ครับลูกนี้ ปานเทพ ปานเทพอินทโชติ ออกขวามาให้ณัฐวัฒน์เกตเปรม คือไปที่ปานเทพ
ไปไปไปเซตบอลแบงหน้าเซตบอลแบงหน้า กล้าฝากเห็นแล้วฝากสิ
คืนหลังมาเร็ว ณัฐวัฒน์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซตแบงหน้าไม่เซตตรงนี้เอาไปเรื่อยด้านข้างล่างขึ้นได้เออ
ไปคุณอานนท์ชนะพิษไปให้ณัฐวัฒน์พลิกไปได้ไหมตรงนี้
จะเบื่อทำไมอ่ะ
โอ้
ดีดีเวลาขึ้นข้างมึงออกให้สุดดิ
โอ้โหตามน้ำไม่ได้ครับ พัสุธาพานสิงห์
ดีมทันเลย ดึงไปอีก
พี่มีนจบคู่นี้สิบสามปีลงเลยนะครับชิงชนะเลิศไม่รอแล้วนะครับ
จบคู่นี้ก็สิบสามปีนะครับ
ลงเลย
สิบสามปีคู่ชิงชนะเลิศ เพราะว่าได้พักกันมา ยาวนานแล้ว ปานเทพไปให้กับคุณอานนท์เนาะ โดนปั๊มได้ไหมลูกนี้ออกบอลมาทางขวาให้คุณอานนท์ชนะพิษคุณอานนท์กระชากไปแม่ยิงติดบล็อกยังได้อยู่ไหมยิงตามอีกทีโอ้ ไม่ได้ครับ
เพชรไปเพชรไปเพชรไป
อย่างหนึ่งศูนย์ครับทีมนายกอานนท์สีดำนำอยู่ครึ่งเวลาแรกช่วงท้ายเกม ปานเทพอินทโชติปานเทพออกซ้ายไป
เล่นได้
เกมหนีออกมา
เอาใหม่ใช้สมาธิเยอะหน่อยเฮ้ย เวลามีอ่ะ เดินถึง
ครับแล้วก็ ผู้ควบคุมเวลาการแข่งขันกดกิ่งให้สัญญาณผู้ตัดสินด้านในแนวไม้ปาทวีเวลาการแข่งขัน ครึ่งเวลาแรกคู่ชิงชนะเลิศฟุตซอลรางหมูคัพครั้งที่สองผลปรากฏว่าเสื้อสีดำครับทีมนายกอานนท์นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขเจ็ด พัสุธา พานสิงห์นะครับ เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ยกไปเนาะ มึงยกน้ำไปให้น้องหน่อยนี่
เดี๋ยวให้น้องมันยกมาให้มัน